อ่าก็หมดชั่วโมงแล้วนะคะนะเดี๋ยวเราพักทานข้าวกันอย่าลืมการบ้านที่ครูให้ไปหาให้ทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรคะ คุณธรรม นะคะในเรื่องของคุณธรรมแล้วชั่วโมงหน้าเราจะมานำเสนอกันอ่า หัวหน้าค่ะบอกค่ะ
นักเรียนเคารพ
ขอบคุณค่ะ
ไอ้เกมกินข้าวนะ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวตามไปเออเออ
คุยแล้ว มีตังค์ยี่สิบวันนี้กินอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวถึงโรงอาหารก็รู้เองว่ากินอะไร โอ้ยหิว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  มีเงินแค่นี้ก็กินแค่นี้แล้วกัน หุยใครทำเงินตกไปวะ ร้อยนะ ทางสะดวก มึงขอแล้วกัน หุยโชคดีว่ะหาอะไรกินดีกว่า ตังเยอะคิดไม่ออกอ่ะ
เอาอะไรดีคะลูก อร่อยๆทั้งนั้นเลยนะคะ
เอ๊เดี๋ยวก่อน แล้วถ้านี่เป็นเงินของเจ๊หมูล่ะ ถ้าเป็นเงินของเจ๊หมูซวยแน่เรา อืมงั้นผมไม่ขอโทษทีครับงั้นไม่เอาแล้วครับ อืมงั้นจะเอาไงดีล่ะ งั้นซื้อร้านอื่นแล้วกันอ๋องั้นไปกินไอติมร้านพรดีกว่า แต่ ไม่เอาไม่เอาดีกว่า ถ้าเป็นเงินของเจ๊เหมียวยิ่งสวยหนักเลย เวลาป้าเหมียวโกรธยิ่งน่ากลัว
เฮ้ยเฮ้ยไปกินร้านก๋วยเตี๋ยวดีกว่า
เดี๋ยวเพื่อเป็นเงินของเจ๊ร้านก๋วยเตี๋ยว
ไม่เอาดีกว่า เอาไงดีงั้นไปกินผลไม้ดีกว่า
เอ แต่ถ้าเป็นเงินของคุณลุงร้านผลไม้ล่ะ โอ้ยไม่ไหวแล้วรู้สึกไม่ดีเลยว่ะ งั้นคงต้องหาเจ้าของคืนให้แล้วล่ะ อืมงั้นไปขอคำปรึกษาจากอาจารย์ดีกว่า
ครับผม กิติกรมีอะไรครับ
คือวันนี้ผมอยากจะมาปรึกษาครับ คือวันนี้ผมเจอเงินมา แล้วผมไม่รู้จะไปทำยังไงดีอะครับ
แล้วกิติกรคิดจะทำยังไงครับ
คือ ทีแรกผมกะจะเอาไปใช้อะครับ แล้ว ตอนกำลังจะไปใช้ไม่กล้าใช้อะครับ
แล้วกิติกรรู้สึกยังไงครับ
คือผม ไม่สบายใจอะครับ มันไม่ใช่เงินของเราครับ
แล้วกิติกรคิดจะทำยังไงต่อไปครับ
เออผมว่า ผมคิดออกแล้วครับ ผมจะเอาไปคืนเขาคืนเจ้าของครับ
พอรู้สึกว่าจะเอาไปคืนเนี่ยแล้วมันมีความรู้สึกยังไงครับ
รู้สึกดีครับ สบายใจ
อืมครับ เวลาที่เราคิดจะเอาของคนอื่นแล้วจะทำให้เราไม่สบายใจ แต่พอเวลาเราคิดอยากจะคืนให้กับเจ้าของเขาอะเราจะมีรู้สึกว่าสุขใจมีความสบายใจเพราะฉะนั้นจะสุขหรือจะทุกข์เราสามารถที่จะเลือกได้กิติกรคิดถูกแล้วล่ะลูก
เอองั้นผมขอขอบคุณคุณครูมากครับที่ให้คำปรึกษาครับขอบคุณครับ
พี่เกียวทำอะไรอ่ะ อ๋อทำการบ้านคุณธรรมอยู่
โอ้โหที่กูให้อะเหรอเฮ้ยยังไม่ทำเลยวะ
เออว่าลืมเลย
ไม่รู้จะทำยังไงวะ คิดไม่ออกคุณธรรมคืออะไรวะ เออในข่าวว่าเกมเก็บตังค์ได้ไหมอะร้อยหนึ่ง
เออเออเรื่องนั้นอ่ะเออเออเขาลือกันให้ทั่วโรงเรียนเลย
เออ ไป ว่าฝ่ายปกครองเขาประกาศหาตังค์อยู่เขาบอก
ใช่ เราเจอเองแหละ
แจ๋วอะเกมเป็นเราเราไม่คืนนะเว้ย
ยอดเลย เจ๋งอ่ะ
เกมแม่ง
เป็นเราเราไม่คืนเนี่ย ก็เราทำแล้วเราสบายใจอ่ะ
โอ้นายเป็นคนดีจริงๆว่ะ ยอด
เฮ้ย มีอะไรจะบอกอ่ะ
อะไรวะ อะไร
เราหิวข้าว
นักเรียนเคารพ
เหลือตังค์ยี่สิบวันนี้กินอะไรวะเนี่ย บ้า ใส่จริง เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ สวยแล้ว วันนี้กินอะไรวะเนี่ย สวยแล้ว สวยแล้ว วันนี้กินอะไรวะเนี่ย ตังค์เหลือยี่สิบเนี่ย อ้าวละ สาม สองหนึ่ง สวยแล้ว วันนี้เหลือตังค์ยี่สิบ วันนี้เรียนอะไรวะเนี่ย ตังค์ยี่สิบ วันนี้วันนี้กินอะไรวะเนี่ย เฮ้ย โอ้โหเต็มหน้าผมเลย
ที่เลือก scene หก cut หนึ่ง take หนึ่ง action สอง action
กินอะไรดีวะ เงินเยอะ คิดไม่ออกเลย
หนึ่ง take หนึ่ง action
โอ้ยไม่ไหวแล้วไม่ดีเลย เฮ้ยมีสคริปต์ด้วยใครทำเงินตกวะ เฮ้ย เฮ้ย
ให้มันซ้อมก่อนพี่ให้มันซ้อมก่อนให้มันซ้อมก่อนหนึ่ง take หนึ่ง action ครับ
เฮ้ยโชคดีจังกูเฮ้ย
กูไม่ได้
โชคดีจัง เบื้องหลังเบื้องหลัง เบื้องหลังครับ
เด็กต้องเหนื่อย scene หนึ่ง ใครเขียน น้องเหนื่อย scene หนึ่ง cut ร้อยแปดสิบสี่ take แปดร้อยสิบสองโอ้ขอบคุณฟีด้วย action
แล้วกิจกรจะคิด เห็นไหมคะว่า เราจะรู้สึกไม่สบายใจแต่พอเราคิดจะคืนให้กับเจ้าของ
ว่า